บ้าน เธอไม่ควรจะได้ยินเสียงนั้น เพราะเธอไม่ได้สตาร์ทรถไว้ หัวใจของเธอเต้นระรัว มือสั่นเทา ขณะเดินไปเปิดผ้าม่านหน้าต่าง เธอมองลงไปที่รถของตัวเอง เครื่องยนต์ติดอยู่ไฟหน้ารถส่องสว่าง และที่เบาะคนขับ มีใครบางคนนั่งอยู่บีเบิกตากว้าง ก่อนที่โทรศัพท์ของเธอจะสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เหลือเวลา 0:30 นาทีในการเริ่มเดินทาง มิฉะนั้นเราจะมารับคุณเอง บีกัดฟันแน่น หัวใจเต้นรัว เธอไม่อยากลงไป ไม่อยากขึ้นรถคันนั้น แต่เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่ทำตาม มันจะมาหาเธอถึงที่นี่ เธอสูดหายใจลึก รวบรวมความกล้า ก่อนจะค่อยๆเดินลงไปที่รถ เธอเปิดประตูรถอย่างระมัดระวัง จ้องไปที่เบาะคนขับ แต่กลับพบว่ามันว่างเปล่า หรือเธอแค่คิดไปเอง เธอตัดสินใจนั่งลงที่เบาะคนขับ และค่อยๆหยิบโทรศัพท์